คุณตอบก่อนคุณตอบก่อนคุณตอบ
ไม่ไม่
สรุปตอบไม่ได้จบ
ไปไปจบจบ
กลายเป็นประเด็นขึ้นมาภายหลังการบันทึกเทปเพื่อเผยแพร่ทาง YouTube ช่องหนึ่ง โดยมีช่อพรรณิกาวานิชและมัมดิวร่วมถ่ายรายการอยู่ด้วย ซึ่งภายหลังนายนพดลพรหมภาสิทธิ์แกนนำกลุ่มสชอ.ได้บุกถามต่อหน้าช่อพรรณิกาถึงความคิดเห็นกรณีมาตรา 112 อีกทั้งนายนพดลยังโพสต์ระบุว่าจบดีเบตสถานการณ์ดุเดือดเลือดพล่านช่อพรรณิกาขู่จะฟ้องคนที่ปล่อยคลิปหลังถูกตั้งคำถามเรื่องสถาบันและมาตรา 112 จากคนที่รักสถาบัน ช่อไม่ตอบหรือที่ไม่ตอบเพราะตอบไม่ได้ก็ไม่รู้พร้อมทั้งเผยภาพนาทีป้าอยุธยาถามช่อเธอมีปัญหาอะไรกับสถาบันนักหนาหรอต่อมานายนพดลได้โพสต์คลิปที่เป็นประเด็นโดยบอกว่าคุณบอกว่าการเผาพระบรมฉายาลักษณ์มีความผิดแค่ทำลายทรัพย์สินไม่เกี่ยวกับ 112 ไม่เกี่ยวยังไงไหนตอบมาสิตอบตอบตอบแต่ขณะเดียวกันช่อพรรณิกากลับไม่ตอบคำถามนี้พร้อมเดินหนีไป
คุณบอกว่าการเผาพระบรมฉายาลักษณ์คือการทำลายทรัพย์สิน จริงๆมันคือการ112อาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ คุณตอบก่อนคุณตอบก่อนคุณตอบ
ไม่ไม่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้เขาตอบก่อนให้เขา
คุณตอบก่อนคุณตอบไม่ได้ใช่ไหม ไม่ตอบคำถามตอบคำถามตอบคำถามจ้ะ สรุปตอบไม่ได้จบ
ไปไปจบจบ
ต่อมามัมดิวหนึ่งในผู้ร่วมอัดเทปรายการเดียวกันกับช่อพรรณิกาได้โพสต์เป็นกำลังใจและขอแสดงความเป็นห่วงคุณช่อเมื่อกี้อัดรายการป้าอยุธยาและพี่รอยตุ๊ลากไปคุยเรื่องคลิปลุงที่ตลาดค่ำวานนี้ทำให้นายนพดลต้องชี้แจงอีกครั้งกับการใช้คำที่เกินจริงของมัมดิวโดยบอกว่ามัมดิวจุดจุดจุดนะคะไม่มีการลากตัวใดๆเป็นการยืนรอหน้าห้องสตูดิโอเพื่อจะรอถามไม่ได้คุยมันคือการตั้งคำถามในสิ่งที่ช่อพรรณิกาบิดเบือนข้อมูลไว้ที่โคราช ถ้าเป็นห่วงและอยากจะให้กำลังใจช่อทำไมมัมดิวถึงหลบอยู่ในห้องส่งไม่เดินออกมายืนเคียงข้างช่อละจ๊ะ ทั้งนี้ก่อนหน้ายังมีประเด็นที่ช่อพรรณิกาวานิชผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลลงพื้นที่หาเสียงกับผู้สมัครสสนครราชสีมา4 เขตเริ่มจากตลาดเช้าปักธงชัยหลังจากนั้นพรรณิกาได้เดินตลาดสะครกตลาดไหนบ้านเกาะตลาด RN ยาร์ดต่อด้วยตลาดเซฟวันขณะที่เดินตลาดมีประชาชนรายหนึ่งเดินเข้ามาสอบถามพรรณิกาเรื่องประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งพรรณิการ์ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายแก้ไขมาตรา 112 ไม่ให้ถูกนำมาใช้ละเมิดเสรีภาพประชาชน และถูกใช้เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งทางการเมือง และการแก้ไขมาตรา 112 จะไม่กระทบต่อการดำรงอยู่ของสถาบัน ซึ่งเรื่องนี้เองนายสันติสุขมรงศรีผู้ประกาศ TOP NEWS ได้นำประเด็นมาพูดถึงโดยกล่าวว่าไปดูข่าว TOP NEWS พี่ผู้ชายคนหนึ่งเถียงกับช่อว่ามี3นิ้วไปเผาพระบรมฉายาลักษณ์จึงโดน 112 มีความผิดถูกดำเนินคดีถ้าแค่วิจารณ์รัฐบาลทำได้เลยไม่มีใครว่า ช่อเสียงดังและมีพวกมากกว่าพูดข่มขู่ว่าไม่มีเผาพระบรมฉายาลักษณ์ก็โดนเผาทรัพย์ไม่ใช่ 112 พี่ผู้ชายบอกไปดูข่าว TOP NEWS แล้วช่อและสาวกก็บูลลี่ด้วยการโห่ฮาป่า ความจริงมีคดีเผาพระบรมฉายาลักษณ์แล้วศาลพิพากษาจำคุกย้ำศาลพิพากษาเพราะฉะนั้นพี่ผู้ชายพูดถูกรู้จริงดูข่าว TOP NEWS ข่าวถูกต้องส่วนพวกรู้กลวงได้แต่บูลลี่ช่างน่าเวทนาแสดงว่าไม่สนใจคดีพวกเดียวกันเองเลยด้วยเหตุนี้จึงมีคนไปทำผิด 112 ติดคุกเพื่อให้นักการเมืองนำมาหาประโยชน์ทางการเมืองต่อไปเรื่อยๆทั้งนี้กรณีที่พูดถึงเป็นคดีที่ศาลพิพากษาจำคุก 3 ปี 6 เดือนนายสิทธิโชคไรเดอร์ส่งอาหารที่ถูกฟ้องสาดน้ำมันใส่ฐานรูปรัชกาลที่ 10 และราชินี ศาลชี้ว่ารูปมีค่าเท่ากับตัวบุคคลโดยศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาในคดีของสิทธิโชคเศรษฐเสวตไรเดอร์ส่งอาหารวัย 26 ปีซึ่งถูกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์วางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นและทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 217 และ 358 พร้อมกับข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินจากการถูกกล่าวหานำของเหลวคล้ายว่าเป็นน้ำมันไปฉีดพ่นใส่กองเพลิงที่ลุกไหม้อยู่บริเวณฐานพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 10 และพระราชินีบริเวณเกาะกลางถนนราชดำเนินนอกแยกผ่านฟ้าลีลาศระหว่างการชุมนุมม็อบ 18 กรกฎาคม 2564 โดยศาลวินิจฉัยต่อว่าพยานผู้เชี่ยวชาญของโจทก์ยังเบิกความว่าในทัศนะของสังคมไทยพระบรมฉายาลักษณ์มีค่าเท่ากับตัวบุคคลมีไว้กราบไหว้และเป็นที่เคารพสักการะต้องเก็บรักษาและดูแลไม่ให้เสื่อมเสียเกียรติไม่ควรแสดงเสรีภาพที่เป็นปฏิปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์เนื่องจากประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มาตรา 217 มาตรา 358 และพรกฉุกเฉินให้ลงโทษบทหนักสุดโดยลงโทษจำคุก 3 ปี ในความผิดตามมาตรา 112 และจำคุกอีก 6 เดือนในฐานความผิดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเนื่องจากให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาจึงลดโทษให้ 1 ใน 3 คงเหลือโทษจำคุกรวม 2 ปี 4 เดือน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store